หลงแล้ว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 หลงแน่หลงแท้ขอสะพานเต่าจะไปใกล้มัน
ค่าหัวเต๋าชุดมึงไม่เปลี่ยนหมดเลยทั้งแบบ
เรียบร้อย รองเท้าวางเสาตูนะ
ทำไมถึงหนีขนาดนั้นอ่ะ
อืมโกติดคุกเหรอพี่
กลัวติดคุกเหรอ แล้วมีอะไรมาถึงกลัวติดคุก
ไม่มีครับผมเสพเสพมา
เสพมาเสพอะไรมา
เสพยาบ้าครับ
เสพไปเยอะไหมยาบ้า
เสพเม็ดเดียวพี่
เสพมาเม็ดนึงเสพมาตอนไหนอ่ะ
ตอนออกมาครับ
ตอนออกมา นี่จะไปไหนอะครับ
ครับ
จะจะไปไหนอะ
รับงานครับ
รับงานเพิ่งเพิ่งเริ่มงานเหรอ
ครับ
ออกไปทำงาน ขนอะไรอะครับ ขนอะไรมา
ยังไม่ขนพี่ยังไม่ได้ไป
กำลังจะไปรับงานบางทีเสพยามา เจอด่าน
ครับ
เลยกลัวมีรถในรถมียาไหม
ครับ ไม่มีครับ
มีมีกี่เม็ด
รถงานมีแค่เม็ดเดียวครับ
มียาหนึ่งเม็ด ยาอะไรฮะ
ยาบ้าครับ
หนึ่งเม็ด
ครับ
โอ้โหแต่รู้ไหมว่าชนรถเขาไปเกือบสิบคันน่ะ รู้ไหมถามจริง รู้ไหมตอนนั้นที่หนีอ่ะ
รู้ว่าเฉียวเฉียวเฉียวอะพี่
รู้ว่าเฉียวเขาเนาะ
ครับ
เกือบสิบคันน่ะ ไอ้แล้วไอ้ตอนนั้นคิดยังไงอยู่ที่ที่ขับหนีตำรวจคิดยังไงตอนนั้น
กลัวพี่
กลัว
แกบอกอยู่เมื่อกี้
เออแล้วก็ปุ๊บพอมันเห็นปุ๊บจวนตัวไปไม่ได้ มันพุ่งลงหน้าต่าง โดดลงน้ำ
จอดเลย
ตามมันไป
มันก็โดดลงรถ
แล้วผมก็
อ่าลงด่วนมุ่งหน้าพระรามสอง
ผมก็ปากระโดดลงน้ำโดดลงน้ำมันก็ตามลงน้ำ
จับในน้ำ จับในน้ำอันนี้จับในน้ำเลย
พระรามสอง
ตาม
ใกล้ๆอ่ะนะ
ตาม
ไม่ได้ทำอะไร
ตามตลอด ตามตลอด
เกียดยิงล้อ
ผมหยิบหมวกไม่ทันด้วย
ขี่ไปแบบไม่มีหมวกอะนะ
ไม่มีหมวก
อ๋อที่บอกไล่กวดไปเองเหรอที่ว่าผู้กำกับบอกว่าที่ว่าไล่กวดไปอ่ะโอไซค์
ไม่มีหมวกสองครั้ง ใช่ครับ ไล่ไปสามคัน ตอนแรกไล่กันไปก่อนคันหนึ่งแล้วก็ตามอีกสองคัน แล้วคราวนี้ก็ตามไปจนถึง จนลงลงด่วนพระรามสอง ในระหว่างที่ไปเนี่ยตำรวจทางด่วนเขาโบกรถอยู่พอพอเขาเห็นเราปุ๊บเขามาช่วยเราสองคัน น้ำมันหมดไปคันหนึ่งอีกคันหนึ่งยังตามเราไปจนถึงบางไทร
น้ำมันเราหมดใช่ไหม
น้ำน้ำมันเราไปหมดที่นู่นพอดี
แล้วพอมันไปไป พอมันถึงที่กับอยุธยาเป็นยังไงมันดับหรือว่าเขาเขาปิดถนนหรือไง
เขาน้ำมันหมด
รถรถบรรทุกน้ำมันหมด
ใช่
เลยจอด จอดจอดแล้วยังไงปุ๊บพอมันรถดับปุ๊บมันทำไง
จอดแล้วก็วิ่ง
วิ่ง
มันมันไม่ได้เปิดประตูมันลงนะ
อ่า
มันรถกระจกกระจกฝั่งนี้มันแตก
อ่าอ่า
มันแตกแล้วมันชนดาบมาทั่วประตูยุบเปิดไม่ได้
ครับ
มันกระโดดพุ่งลงออกจากกระจก ลงไปที่ป่ากระโดดลงน้ำ
อืม
แล้วจังหวะนั้นคือรถยนต์เราเทียบแล้วเต๋าขับรถยนต์มากับผู้กอง เต๋าก็เลยวิ่งกระโดดลงน้ำไปกับมัน ผู้กองก็วิ่งไปแล้วผมก็มอไซค์ก็จอดแล้วก็วิ่งตามกันไป
อ๋อตำรวจโดดตามลงไปด้วย
โดดตามโดดน้ำตามกันไป
แล้วเจอในรถมีมีอะไรผิดกฎหมายไหม
ตอนแรกก็คิดว่าโหเป็นรถบรรทุกขนาดนี้หนีอะไรขนาดนั้นวะ
อืม
แต่ก็
นึกว่าเยอะแล้ว
สิ่งที่เจอก็มีอยู่แค่นั้น
เม็ดเดียว
อ๋อ
นิดเดียว แต่ตอนแต่ในระหว่างทางอ่ะ เราไม่รู้ เพราะมันมีหลายจังหวะที่เขาสามารถที่จะโยนได้
ลั่นได้
แล้วถามเขาไหมว่าทำไมถึงได้หนีขนาดนี้ได้คุยกับเขาไหม
อ๋อเขาก็กลัว
กลัว
ตกใจกลัวนั่นแหละครับ
เขาเสพไหมเขาบอกเขาเสพไหม
อ๋อเรียบร้อย ผู้ป่วย
อ๋อ
แปะขวดฉี่ให้จะได้ไปส่งโรงพยาบาลเอาแค่ชื่อก็ได้พี่.